สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายวันที่หนาวๆนะจ๊ะ พอดีว่าได้กลับไปเยี่ยมแม่เสร็จแล้วน้าชายนะจ๊ะเก็บเป็นสะเดาหวานหรือสะเดาจืดมันนะจ๊ะมาให้ เราก็กินไม่หมดหรอกจ้ะเพราะถุงใหญ่มากๆ แต่เราก็เอามามัดเป็นกำๆจ้ะ เอามาวางไว้หน้าร้าน เดี๋ยวมาดูกันจ้ะว่าเรามัดเป็นกำๆไว้หน้าร้านทำไมจ้า ก็นำมาแจกฟรีนั่นเองจ้า ลูกค้าคนไหนที่มาก็สามารถหยิบไปได้ฟรีเลยนะจ๊ะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มั่นใจเนาะว่าเอ้ยฟรีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย นี่มากินให้ชมเลยจ้ะว่ารสชาติมันอร่อยนะจ๊ะ มันมีความมันความหอมของสะเดาแต่ไม่ขมเลยจ้ะ กินกับน้ำพริกผัดอะไรเงี้ยอร่อยมากๆเลย น้ำปลาหวานเนาะ ส่วนอีกกิจกรรมนะจ๊ะก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยเราเปิดร้านเราจะเปิดบทสวดมนต์จ้ะทุกเช้าจ้ะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้านเรานะจ๊ะ อันนี้เราก็ให้ลูกค้าเลยจ้ะ เขาก็ไม่มั่นใจหรอกว่าเราจะให้ฟรีจริงหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเขาก็อาจจะไม่เคยได้รับแจกอะไรจริงๆจังๆแบบนี้ แต่ทางร้านของเรานะจ๊ะไม่ใช่ว่าจะแจกแต่สะเดาหรือว่า ของที่เราไม่ได้กินแล้วอะไรอย่างงี้เนาะ แต่เราเน้นที่ว่า เรามีอะไรเราก็แบ่งปันนะจ๊ะ อย่างเช่นผักที่เราเอามาขาย หรือเป็นพวกอาหาร ที่เราเอามาขายเนี่ย มันใกล้จะเสีย แต่มันยังกินได้นะจ๊ะ แต่มันใกล้จะเสีย เราก็ไม่เอาเงินนะจ๊ะ เราก็ให้ลูกค้าไปเลย แถมให้เขาไปเลย มันก็ได้มิตรภาพได้น้ำใจ แล้วก็ได้ความสุขตอบกลับมา ลูกค้าเขาก็จะจดจำว่าเออเราน่ะไม่ได้เป็นผู้รับอย่างเดียวเนาะ เราก็ยังมีน้ำใจที่จะให้เขานะเนี่ยเขาก็จะเข้ามาอุดหนุนร้านของเราโดยที่เราไม่ได้ร้องขอ ซึ่งร้านของเราเปิดได้ประมาณปีกว่านะจ๊ะ แต่ว่า ลูกค้าก็ให้ความเมตตาและก็เหนียวแน่นมากๆ ก็คิดว่าก็อาจจะเป็นเพราะน้ำใจของเราส่วนหนึ่งนะจ๊ะที่ลูกค้าได้เข้ามาเมตตาอุดหนุนจ้ะ สำหรับ การฟังบทสวดมนต์นะจ๊ะเราก็ฟังทุกเช้าเลยจ้ะแล้วก็โดยเฉพาะวันพระเนี่ยเราก็จะมีการดูเปลี่ยนน้ำพระด้วยนี่ก็เลยนำเคล็ดลับดีๆแง่แอมาให้กับพี่น้องได้รับชมรับฟังนะจ๊ะเผื่อที่ เราจะนำไปปรับใช้ในชีวิตของเราก็ได้นะจ๊ะเพราะว่ามันก็จะทำให้เกิดความสุขความสงบในใจในตั้งแต่วันเริ่มต้นของการค้าขายในทุกเช้าเลยจ้ะ เราเวลาที่เราให้เขาเนาะเราจะรู้สึกมีความสุข เขาก็มีความสุขที่เขาได้รับสิ่งที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยนำสิ่งดีๆมาทำคลิปวิดีโอให้กับพี่น้องได้ชมฝากขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะที่ติดตามบ้านสวนลุงมน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กันจ้าสวัสดีจ้า